คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปนอนโฮมสเตย์ริมลำธารกลางป่าที่เป็นบ้านต้นไม้เล็กๆน่ารักน่ารักที่ใช้ชีวิตได้ช้าลงฟังเสียงน้ำไหลทั้งวัน
น่ารักมากสวยมากเสียงน้ำเสียงแมลงธรรมชาติสุดๆ
พร้อมอาหารเหนือให้กินแบบไม่อั้นในราคาแค่หลักร้อย
และนี่คือการกินน้ำพริกหนุ่มได้ไม่อั้นครั้งแรกของไอ <laughs> ชอบมาก
ออกเดินทางไปด้วยกันกับการขับรถ 4 wheel drive ครั้งแรกสู่เส้นทางธรรมชาติกลางป่าเชียงดาวเพื่อไปเจอน้ำตกลับที่สวยจนคุณเนี่ยต้องหยุดหายใจแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียวเหมือนเป็นน้ำตกส่วนตัว
มันแบบโคตรดีโคตรเย็นโคตรสวยเลยทุกคนให้นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ทั้งวันก็ยังได้นะ
และปิดท้ายด้วยการเดินกินถนนคนเดินเมืองเหนือที่เต็มไปด้วยของกินหายาก
มาแล้วแบบว่าจะหมดแล้วเกือบมาไม่ทันแล้ว
นี่คือการเที่ยวแบบ2วัน1คืนที่บ้านแม่แมะจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ iBank Diary ครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่เชียงใหม่นะฮะ EP นี้เราพาทุกคนนะครับมานอนโฮมสเตย์ที่บริเวณที่เรียกว่าบ้านแม่แมะทุกคน ตรงนี้นะฮะจะมีที่พักแล้วก็มีโฮมสเตย์เยอะแยะมากมายเลยนะ ตั้งแต่ทางเข้าที่เราเข้ามานะ เห็นป้ายแล้วก็คือแบบโหมีป้ายโฮมสเตย์ที่พักอะไรแบบเพียบเลย ตรงนี้เป็นบริเวณที่อากาศดี แล้วก็ต้นไม้เขียวชอุ่มมากๆนะฮะดูวิวข้างหลังเรา ตอนนี้เราลงมาจอดตรงบริเวณที่เรียกว่าจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่บ้านแม่แมะนะฮะตอนแรกจะไม่ได้แวะ ตอนแรกกะจะขับไปที่พักเลยทุกคน แต่แบบโหวิวอลังการมาก เดี๋ยวไปดูกันตรงนี้
คือสิ่งที่สะดุดตาตรงนี้เลยก็คือต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้คือถ้าเห็นแบบตาเนื้อนะใหญ่มากสูงมากนี่คือตรงนี้นะคะเป็นระหว่างทางนะคะที่เราจะไปที่พักนะคะ
สวยมาก โอ้โหดู
โอ้โห
วิวข้างหลังดิ
ไม่อยากจะเชื่อเลยในวันที่แบบอากาศแบบเย็นๆแล้วก็หมอกเยอะๆจะสวยขนาดไหนนี่เรามาช่วงฝนตกนะ
EP ที่แล้วเราพาทุกคนนะฮะไปเที่ยวดอยหลวงเชียงดาวใช่ไหม
ค่ะ
และ EP นี้เรามานอนตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าเหมือนเป็นหุบเขาเข้ามาเป็นทางโค้งนะ แล้วก็มีโฮมสเตย์โฮมสเตย์หนึ่งนะฮะอยู่ข้างในนะเป็นบ้านริมธารแล้วก็มีบรรยากาศที่แบบน่ารักมากๆ ผมดูในรูปมานะ แล้วราคาแค่คนละ 850 บาททุกคน รวมอาหารเย็นอาหารเช้า
คุ้มมาก
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงสวยแน่นอน แต่ตอนนี้ขอดูวิวตรงนี้ก่อน
ดูดิหมอก
โคตรดีเลย
ไม่รู้ว่าในกล้องที่แบงค์ถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะจะเห็นหรือเปล่าคือถ้าตาเห็นก็คือตอนนี้มีภูเขาเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วก็มีหมอกไหลล้อมแล้วก็แสงอ่ะส่องแบบบางจุดอ่ะ
เนี่ยนี่ขนาดเรามาถ่ายตอนประมาณช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะ
ใช่
แบบโหหมอกยังฟุ้งกระจายสวยมาก EP นี้นะฮะคือเราเดินทางมาช่วงหน้าฝนพอดี แล้วก็เป็นช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะฮะใครอยากได้
อืม อืม
feel ประมาณนี้เขียวๆแล้วก็หมอกๆแบบนี้นะฮะเดือนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปที่พักกัน
อืม
ตัวชุมชนบ้านแม่แมะเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในตำบลแม่นะทางตอนเหนือไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆหลายๆหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาที่เงียบสงบเหมาะกับใครนะครับที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายและก็ชอบธรรมชาติที่ดูบริสุทธิ์แบบนี้ครับที่นี่นะครับจะรายล้อมไปด้วยเทือกเขาดอยหลวงเชียงดาวและก็ลำธารหลายสายมีอากาศที่เย็นสบายเกือบตลอดทั้งปีและที่สำคัญนะพวกเราว่า บรรยากาศที่นี่นะครับเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆครับเพราะว่าเงียบสงบไม่ดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนจุดอื่นๆในเชียงใหม่มากจนเกินไปด้วยครับชื่อแม่แมะเนี่ยนะครับมาจากชื่อของดอยแม่แมะซึ่งเป็นภูเขาหรือเนินเขาที่อยู่ใกล้ชุมชนบ้านแม่แมะครับเดิมทีชาวบ้านในแถบนี้นะครับจะตั้งถิ่นฐานกันที่เชิงดอยด้านล่างเพื่อทำสวนชาครับจากนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ 80 ปีก่อนครับได้ย้ายมาบนพื้นที่บริเวณดอยที่มีความอุดมสมบูรณ์มีลำธารไหลผ่านและก็มีทรายคำหรือทรายสีทองสะท้อนแสงอาทิตย์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านจะเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านแม่แมะทรายคำครับต่อมาก็พัฒนาย่อลงให้กลายเป็นบ้านแม่แมะและเมื่อตอนปี 2522 เนี่ยนะครับบ้านแม่แมะเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลมาท่วมครั้งใหญ่เพราะปัญหาการตัดไม้ต้นไม้ถูกทำลายไปเยอะหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านนะครับจึงหันกันมาช่วยดูแลรักษาป่าชาวบ้านต่างช่วยกันรักษาป่าต้นน้ำออกกฎระเบียบที่ค่อนข้างเคร่งครัดมากๆไม่ให้ใครนะครับมาทำลายป่าได้และทำแนวป้องกันไฟป่าและพัฒนาหมู่บ้านนี้ให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติครับวิถีชุมชนของที่นี่นะครับจะมี2ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ร่วมกันคือชนเผ่าพื้นเมืองและก็ชนเผ่าลาหูครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยจะนิยมเก็บเมี่ยงเก็บชาสังเกตได้จากจะมีไร่ชากระจายอยู่ทั่วไปในชุมชนแห่งนี้เลยครับ ถึงแล้วฮะหน้าที่พักเขาจะต้องจอดรถด้านบนแล้วก็เดินลงไปด้านล่างนะแนะนำว่าใครจะมาพักที่นี่ให้เอากระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายแบบแม่ไอ้อย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้ากระเป๋าลากเดี๋ยวมันจะลากไม่ได้นะเนี่ยดูดิป้ายแผนที่บ้านที่เที่ยวบ้านแม่แมะนะฮะแล้วก็โฮมสเตย์21โฮมสเตย์แล้วก็ที่พักเยอะโคตรเต็มเลยนะฮะ
เยอะมากค่ะพี่คะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันครับที่พักของเรารอบนี้นะฮะชื่อว่าบ้านธารชีวีโฮมสเตย์ก็จะอยู่ติดกับหลายๆที่นะตรงนี้จะมีบ้านต้นไม้แม่แมะด้วย
ใช่
แล้วก็มีบ้านระเบียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นทางเดินลงไปนะ
ระเบียงน้ำ ใครเคยดูมีมของพ่อไอ้บ้าง
ว่าอะไร
เฮ้ยกรุงเทพก็ดีอยู่แล้วนี่กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยใส่ให้หน่อยดิ <laughs> อยากใส่
<laughs> มันโอเค
ไม่อันนี้แซวเฉยๆทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะอันนี้แค่แซวเฉย
ก็คืออย่างที่ผมเล่าแหละมันจะมีหลายที่มากแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ที่เป็นชุมชนนะชุมชนโฮมสเตย์แท้ๆเลยอากาศดีดีช่วงที่เรามานี่อากาศเย็นแล้วนะแล้วก็ฝนตกโปรยปลายเป็นบางวัน
อันนี้นวดใช่ไหมจ๊ะกี่โมงจ๊ะ
ฮะ มาถึงเมื่อยแล้วรถก็ไม่ได้ขับขยันเมื่อยซะด้วยผมนะบ่นได้เฉพาะเวลาอยู่อย่างเงี้ยพอเขาเดินมาใกล้ๆปุ๊บเธอเดินเดินดีๆนะฉันรักเธอนะ
ได้ยินค่ะ ตลก ได้ยินจ้ะ ฉันไม่ได้หูตึงขนาดนั้น
ถึงแล้วถึงแล้วบ้านธารชีวีโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่อ๋อเขาเป็นคาเฟ่ด้วยนะเดินลงไปสุดทางโอ้โห
แล้ว
แนะนำให้เอากระเป๋าสะพายแบบแม่ไอ้นะกระเป๋าลากแล้วก็แย่เลย
พักเลยนะ
แต่ว่าเขามีบริการยกกระเป๋าด้วยนะ100 บาทนะฮะถ้าเกิดเผื่อใครแบบขนของมาเยอะ
โอ้เดินลงมาแล้วเห็นปุ๊บนี่คือแบบน่ารักมากสวยมากลักษณะโดดเด่นของเขาแล้วก็จะเป็นไฟไฟใช่ป่ะเราเดินเลี้ยวโค้งตีเข้ามาคุณเจอพวงไฟของเขาแล้วน่ารักมากเสียงน้ำเสียงแมลงธรรมชาติสุดๆ
โฮมสเตย์จริงปะเนี่ยน่ารักเกินแบบคุ้มค่าขับรถมาแล้วอ่ะแค่เดินเข้ามาก็ดูดิบรรยากาศแบบน่าพักผ่อนแล้วอะร่มรื่นมากแล้วก็มีน้ำไหลผ่านกลางที่พักเลยนะดีโคตรเลยทุกคนดูดิ โคตรดีอ่ะ
ห้องที่เราได้นะฮะในนี้เขาจะแบบพักได้หลายห้องอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ที่ผมอ่านมาเขาแนะนำว่าให้พักประมาณชั้น2นะห้องที่เราได้จะเป็นห้องที่ชื่อว่าทานทาดานะทุกคนไปดูกันว่าห้องเป็นยังไง เข้าไปเลยโอเคห้องแบบสะอาดมากทุกคนห้องแบบดีกว้างมาก
อุ้ยชอบหอมด้วย
ดูสะอาดมากแล้วห้องนี้ก็คือนอนได้จริงๆนอนได้4คนนะแต่ว่าเรามา2คนเขาก็จัดเตียงเป็นแบบหมอน2ใบแบบนี้แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว2ผืนนะฮะคือเขาจะคิดไม่ได้เป็นรายห้องคือถ้าสมมติว่าเรามากัน4คนอยากนอนห้องเดียวกันก็จะคิดคนละ850 บาทมันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าอย่างบางเดือนเนี่ยก็จะ950แล้วแต่ช่วงซีซั่นนะช่วงนี้850ราคาโอเคโอ้โหแล้วแบบเตียงนี่น่าจะ5ฟุตนะฮะสบายแน่เลยแล้วก็ที่พักนะเขาจะเป็นห้องพัดลมนะไม่ได้เป็นห้องแอร์แล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอากาศมันก็เย็นน่าจะนอนได้สบาย
โอ้โห
วิวด้านนอก
เสียงน้ำคือแบบ
คือแบบอย่างเงี้ยฟังเสียงน้ำไหลอะแล้วดูดิมีที่นั่งเงี้ยน่ารักโคตรไปดูห้องน้ำกันจุดเด่นของโฮมสเตย์เลยคือต้องดูรีวิวห้องน้ำนะฮะดูสิ ว้าวห้องน้ำสะอาดห้องน้ำสะอาดเลยสำหรับโฮมสเตย์ผมว่าประมาณนี้โอเคเลยนะแบบมีเครื่องทำน้ำร้อนนะฮะแล้วก็มีอ่างล้างมือแปรงฟันมีชักโครกแบบนั่งปกติสะอาดสะอ้านแล้วก็มีที่ล้างเท้าอะไรประมาณนี้เฮ้ยห้องโอเคผมว่าในราคานี้แล้วกับการได้มาเที่ยวกับบรรยากาศแบบนี้โคตรดีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันไป
ตอนนี้ก็เก็บของจากที่พักเสร็จแล้วนะคะมาเดินเล่นตรงข้ามที่พักมันจะมีแบบทางเดินมาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมุมนี้ที่พักคือสวยสบายจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครมากับแฟนหรือเพื่อนนะให้เพื่อนเดินข้ามมาฝั่งนี้ถูกป่ะแล้วก็ถ่ายเราอ่ะแบบย้อนเข้าไปในที่พักเหมือนเรานั่งอยู่ตรงแบบเทเลสตรงแบบที่เขานั่งทานข้าวที่พักสวยมากเนี่ยดูดิอ่ะอันนี้นะเนี่ยไอ้ย้อนไปอย่างงี้ คือแบบสวยอ่ะโหยชอบที่พักมากเลยที่พักแบบน่ารักสุดๆคุณพ่อคะกฎระเบียบที่นี่คือเดินแบบระมัดระวังถ้าเกิดอันตรายไม่มีการปฐมพยาบาลนะคะ แบงค์บ๊ายบายหันมาบ๊ายบายหน่อย
ผมชอบบรรยากาศที่พักรอบๆนี้มากเลยทุกคนเพราะว่าเขาแบบเหมาะกับการเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมีแบบที่ให้เรานั่งเล่นฟังเสียงน้ำพักผ่อนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วคุณป้าเมื่อกี้น่ารักมากบอกว่ามีเป็นเก้าอี้ให้เราสามารถยกลงไปแล้วไปตั้งในน้ำนั่งเล่นดื่มชิลอยู่กับสายน้ำได้แล้วน้ำเย็นมากเมื่อกี้ผมลงไปเดินเล่นนะน้ำแบบไหลผ่านมาโดนขาโดนตัวเรานี่คือแบบสดชื่นมากๆคือถ้าใครชอบเล่นน้ำนี่ถอดเสื้อเล่นได้เลยแบบนั่ง
ชิลกับน้ำที่ไหลผ่านได้เลย
อุ้ยอย่างนี้พ่อแบงค์ถอดเสื้อโชว์
เดี๋ยวถอดเสื้อโชว์ดีกว่า
อุ้ยจะดีกว่าใส่เถอะใส่
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าน้ำอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะใสกว่านี้นะฮะวันที่ทุกคนตามรอยมาอาจจะใสกว่านี้วันที่พวกเรามาเนี่ยมันเป็นวันที่ฝนเพิ่งตกไปเมื่อตอนเช้านะแล้วมันก็จะน้ำขุ่นนิดนึงประมาณต้นเดือนกรกฎานะฮะผมว่าปลายฝนต้นหนาวน่าจะกำลังดีช่วงประมาณสิงหาตุลาน่าจะโอเค
ตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาแนะนำนะคะว่าเชียงดาวเนี่ยนะเราควรจะเที่ยวธันวามกรากุมภาเพราะว่าธันวาเนี่ยจะหนาวมากเข้าไปธันวาแล้วหมอกก็จะเยอะมาก แต่สำหรับไอ้อะไอจะชอบแบบหนาวไม่มากเขียวชอุ่มแบบเนี้ยไอจะชอบแบบตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยหรือเดือนเนี้ยชอบ แต่หลังจากคลิปนี้ลงไปแนะนำเลยนะคะ ว่าให้รีบจองที่พักแล้วราคาน่ารักมากนะคะ คนละ850 บาทเองอะสองคนก็แค่1,700มีอาหารมื้อเช้า มีอาหารมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็มีเครื่องดื่มด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเบียร์โซจูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ใหญ่ทานเนี่ยเขามีหมดเลยแล้วก็มาอุดหนุนคนที่นี่นะคะ ส่วนใครที่ทานไวน์นะนำไวน์เข้ามาทานเองหรือว่านำเครื่องดื่มอะไรที่ไม่มีในนี้เข้ามาทานเองเนี่ยรบกวนเก็บกลับไปด้วยนะคะ
โอเคแล้วแม่จะทำอะไรเนี่ยต่อจากนี้
เรากินข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะนวด ตรงนี้เหมือนตอนที่แบงค์เดินเข้ามาแล้วเห็นไอ้หยุดถามมาที่เนี่ยเขามีนวดด้วย อุดหนุนป้าๆหน่อยเราอุดหนุนคนบริเวณชุมชนนี้หน่อยค่ะ
ขับรถมาไกลเนาะ
เหนื่อยไหนจะขับรถจากกรุงเทพไม่พอขับรถจากเชียงใหม่มาเชียงดาวที่ที่พักคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะขับไอ้ขับทางทริปไอ้เหนื่อย
โอ้โหโคตรขี้โม้เลย
ไม่อุดหนุนเขาอุดหนุน
โอเคไม่รู้ไปเมื่อยมาจากไหนไม่นวดมาจากบ้านนะ
อยู่ จะบอกอะไรให้ฟังนะอยู่กรุงเทพเนี่ยนะต่อให้ฉันพักไม่ถ่ายคลิปนะฉันก็ไม่เคยได้นวดฉันชวนไปนวดก็ไม่เคยได้นวดแต่บ่นฉันตลอดว่าปวดหลังปวดแขนปวดขา
อะไร ไม่ชอบให้คนอื่น
แต่ไม่ยอมไปนวด
ไม่ชอบให้คนอื่นนอกจากเธอมาแตะตัวไง คนอื่นเป็นผู้หญิงคนอื่นมาแตะตัวเราไม่ได้ไงเรามีแฟนแล้ว
เธอต้องระงับสติอารมณ์เองเธอจะมาแบบ
เธอต้องไม่ฉันไม่ให้คนอื่นแตะเพราะว่าฉันให้เธอแตะได้คนเดียวอ่ะไหนนะตับซะหน่อย เฮ้ย shake hand <laughs> หมาวะเนี่ย
แมลงตอมหู
มาครับได้เวลามื้อเย็นนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าที่นี่เขาจะมีอาหารให้2มื้อนะ
ค่ะ
และมื้อเย็นนะครับจะเป็นอาหารเมืองนะมีทั้งน้ำพริกหนุ่มนะฮะลาบคั่วแกงฮังเลนะครับแล้วก็ชุดผักต่างๆแคบหมูแล้วก็มีแกงจืดมีเป็น
ไข่เจียว
ไข่เจียวใช่แล้วก็ที่สำคัญฮะเติมได้ไม่อั้นนะคุณป้าบอกว่าพักที่นี่นะด้วยความที่มันอยู่กลางป่านะออกไปซื้อตอนเวลานี้คงไม่สะดวกถ้าเกิดใครมาที่นี่แล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสำรับอาหารมันดูเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือมันเติมได้ไม่อั้นทุกคน
ใช่คุณป้าที่เขาดูแลที่นี่นะคะเขาบอกว่ากินให้อิ่มไปเลยลูกเราอยู่กลางป่ากลางเขาเรากินให้อิ่มไปเลยมันไม่มีอะไรกินนะเราคิดในใจได้ค่ะป้าหนูจะจัดให้
มาดูซิว่าอาหารเหนือที่โฮมสเตย์นี้เป็นยังไงนะครับ
พริกหนุ่มจ้า
ได้เลย อร่อยปะ
นี่อร่อย
อร่อยไหมครับ
ชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากและนี่คือการกินน้ำพริกหนุ่มได้ไม่อั้นครั้งแรกของไอ ชอบมากชอบกินแกงฮังเลให้ดูหน่อยแกงฮังเลลาบคั่ว
พ่อกิน รับโคได้ไหมแม่กินแกงฮังเลปะ
ไม่เจอฮังเลเป็นลาบคั่วเลย
ลองชิมกันเดี๋ยวลองชิมน้ำพริกหนุ่มเขาก่อน
จะไม่เผ็ดมากนะ
อร่อยแล้วมีนี่ฮะที่ผมเล่าให้ฟังไปลาบคั่วใส่กระเทียมโรยมาแบบนี้นี่เป็นเนื้อนะนี่ไปฮะ
ว่า
ร้านที่มันขายแบบเนี้ยที่กรุงเทพอ่ะหายากแล้วที่ผมชอบกินอ่ะเขาปิดไปแล้วอ่ะทุกคนลาบคั่วอร่อยมากเลยเบิ้ลเลย อร่อยมากเดี๋ยวต้องมาแล้ว
ถูกจริตถูกใจฮะ
แกงฮังเลดูความข้นของแกงฮังเลไม่สามารถซดเปล่าๆได้ต้องกินกับข้าวฮะ
รสชาติเป็นยังไงอะคะก็
ขอชิมก่อนนะที่เขาสึกมันจะเผ็ดนะเลย ไม่เผ็ดหวานแล้วก็แบบให้ความรู้สึกแบบเข้มข้นเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกมันเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เหมือนแม่ทำกับข้าวให้กินอ่ะมันจะมีความแบบ comfort food น่ะแบบรสชาติแบบกลางๆไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็ไม่หวานเกินอะไรอย่างเงี้ยหมูข้างในก็เป็นหมูสามชั้นนะ
เอามา
ไม่ต้องกินแล้วนะอร่อยมาก
โอเค
กินข้าวกันมื้อเย็นบรรยากาศแบบนี้เย็นๆแบบไม่ต้องเปิดแอร์
ค่ะ
แล้วก็มีเสียงน้ำไหลผ่านอากาศดีมากทุกคน
อ๋อแกงฮังเลคล้ายๆแกงมัสมั่น
เป็นแกงคล้ายๆประเภทเดียวกัน
ฮะ
แล้วข้าวเหนียวกินกับลาบคั่วทุกคนอร่อย นี่คือข้อดีของการมาพักโฮมสเตย์นะได้เที่ยวราคาประหยัดกับข้าวเป็นกับข้าวที่ชาวบ้านที่นี่ทำให้กินจริงๆนะฮะแล้วก็รสชาติก็จะเป็นแบบท้องถิ่นนั้นจริงๆไม่ว่าเราจะไปโฮมสเตย์ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยทุกที่คือแบบเรื่องอาหารนี่เป็นหลักเลยอร่อยมาก
ใช่ ชอบมาก เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปเรามาเที่ยวโฮมสเตย์อ่ะเพราะเราอยากมากินข้าวบ้าน
เหมือนมากินข้าวบ้านญาติที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยนะ
อืมชอบมากอืม
feel
ไส้อั่วอร่อยมากไส้อั่วรสเผ็ดด้วย
comfort food สุดๆรู้สึกแบบกินไปแล้วอุ่นใจอ่ะ
Tired, 'cause you're my piece of heaven on earth. Oh, you make it all worth it. You're the reason I keep hitting snooze just to stay next to you. Over and over and over again. I can't wait to do this with you over.
Morning ค่ะคุณพ่อ
เช้าวันใหม่นะฮะวันนี้ก็อากาศดีมากตื่นมาด้วยแบบความรู้สึกแบบน้ำไหล ทั้งวี่ทั้งวันนะฮะกลางคืนก็ไหลนะกลางวันก็ไหลคือแบบไหลตลอดทั้งวันแบบแล้วเหมือนเราได้นอนฟังเสียงน้ำทั้งคืนนะทุกคนแบบบรรยากาศดีมากๆอากาศตอนเช้าแบบนี้นะก็อากาศเย็นครับทุกคนเมื่อกี้ผมเดินไปตรงสะพานมาอีกรอบโอ้โหอากาศบริสุทธิ์มากรู้สึกแบบมันเขียวมันแบบจมูกมันโล่งมากเหมือนเราแบบอยู่แต่ในเมืองมาหลายวันหลายที่นะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่แบบมันมีแต่กลิ่นของธรรมชาติอะทุกคนแบบดูจมูกโล่งมากปกติผมจะเป็นภูมิแพ้ใช่ปะพอมาที่นี่ก็คือแบบจมูกไม่มีแบบฟึดฟัดเลยอะแบบจมูกโล่งมากอาหารเช้านะฮะอย่างที่ผมบอกไปเขาก็จะรวมอาหารเช้าแล้วนะครับคือจะมีเป็นข้าวต้มหมูบะช่อกับหมูยอนะฮะที่เราจะสามารถตักเองได้เลยบริการตัวเองแล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีกาแฟจ้ะชิมข้าวต้มก่อนนะ
เอออันนี้
อ๋ออร่อย เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวในตัวหมู่บ้านแม่แม้กัน เมื่อคืนอยากแบบไปแบบ adventure หน่อย เลยไปให้พี่เขาจองรถ 4 wheel ให้กะว่าเผื่อถ่ายรูปได้เท่ๆเผื่อถ้าเกิดใครตามรอยมาจะได้แบบมีกิจกรรมให้ไปทำไม่ต้องอยู่แค่ในที่พักอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง คนละแค่ 600 เองได้รถ 4 wheel แล้วไปติดตามกันครับ มาครับ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนตรงที่บริเวณทางลงนะฮะที่จะไปที่พักพี่เขามารับเราแล้วนะฮะก็รถคันนี้ไปด้วยเดินทาง
ใช่ อ่าฮะ นี
ไงเดี๋ยวเดินทางไปด้วยรถคันนี้กันฮะรถ
่
4 wheel ระยะทางไม่ไกลมาก เรียกว่าเป็น mini trip ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะพาเราไปน้ำตกด้านใน แล้วก็ตรงเข้าไปในป่าที่เป็นบริเวณในป่าของบ้านแม่แมะนะครับ
ใช่การที่จะเข้าไปเที่ยวด้านในเนี่ยนะอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกหรือป้าข้างในเขาบอกว่าต้องใช้คนพื้นที่พาไปจริงๆเพราะว่าทางเนี่ยถ้าไม่ชำนาญมันก็อาจจะขับลำบากขับยากนิดนึงนะคะระวังอันตรายด้วย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันรถเท่มาก พร้อมลุยน้ำฮะไปครับ
ก็
พอเรานั่งมาสักประมาณกิโลหนึ่งนะฮะทางก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นทางลูกรังนะเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องใช้รถ 4 wheel นะทางก็จะค่อนข้าง โหดนิดนึงรถธรรมดาขึ้นน่าจะไม่ได้ดีกว่าใช้คำว่าไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างโหดเลยถนนแบบ ด้วยความที่มันฝนตกนะ ถนนมันยิ่งยุบไม่เท่ากันรถมันมีโอกาสจะติดหล่มได้ถ้าเกิดรถเตี้ยๆหรือแบบรถไม่ใช่รถ 4 wheel นะดูทางเลย
แนะนำเลยนะ
ดูทางดิ ทางที่เรากำลังขับรถเข้าไปในวันนี้นะครับจะมีปลายทางอยู่ที่จุดชมวิวดอยป่าโหลครับเป็นหนึ่งในมุมที่เรานะครับจะสามารถชมดอยหลวงเชียงดาวที่สวยและก็สงบมากๆไม่ต้องปีนเขาสูงด้วยนะครับเหมาะกับสายชิลแล้วก็สายเดินป่าแบบ basic ครับที่ต้องการใกล้ชิดธรรมชาติแบบเรียบง่ายระหว่างทางเนี่ยเราจะผ่านชุมชนเล็กๆของชาวลาหูด้วยครับ นี่คือหมู่บ้านปางตากนะครับบ้านสามหลังที่อยู่ในหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่กลางป่าชื่อว่าหมู่บ้านปางตากเป็นที่พักได้ไหมครับพี่อันนี้
ครับที่พักครับ
โอ้ยข้างหน้าผ่านทางน้ำลุยคือในนี้มันจะมีความแบบธรรมชาติสูงมากนะใครที่แบบชอบ เข้ามานอนแบบ หลีกหนีเมืองแบบแท้จริงนะ ในหมู่บ้านนี้ก็ดีเลยนะ เป็นบ้านแบบสามหลัง ชื่อว่าหมู่บ้านปางตากก็ชาวบ้านก็อยู่กันจริงๆในนี้ด้วย ไปต่อไปน้ำตกกันก่อนฮะ
ไปค่ะจอดรถแล้วค่ะถึงที่ที่เราจะต้องใช้การเดินแบบทางเท้าอย่างระมัดระวัง
ครับผมอันนี้เราจะต้องเดินไปประมาณกี่กิโลครับประมาณ100 กว่าเมตรมันเดินไม่ไกล
อ๋อ 100 กว่าเมตรเอง
โอเคแต่เราจะได้ผ่านเส้นทางแบบธรรมชาตินะเดี๋ยวพาไปดูกัน
ข้างบนเนี้ยขึ้นมาคือแบบเกือบสุดทางเลยใช่ป่ะแล้วก็แบบเป็นหุบลงมาอย่างเงี้ยอากาศเย็นมากแล้วใส่แขนสั้นมาแต่โชคดีที่ใส่ขายาวนะประเด็นคืออะไรรู้ป่ะหนาวดีมากชอุ่มมากอะระหว่างทางดูดิโอ้ อยู่ในธรรมชาติแล้วก็หุบเขาของจริง เดี๋ยวไปตั้งใจเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวอันตราย
ทางเดินก็จะแบบ เป็นทางลงนะฮะไปที่น้ำตก น้ำตกที่เราจะมาแวะกันก็คือเป็นน้ำตกที่เรียกว่าเป็นน้ำตกเกือบลับแหละ เพราะว่าซ่อนตัวอยู่ในป่าที่มาค่อนข้างลึกเลย แล้วเป็นหุบลงไปนะฮะ ชื่อว่าน้ำตกธารลอดบ่วงนะครับ แต่อากาศในนี้ดีโคตรเลยทุกคนอากาศโคตรดีเลย
ถึงแล้วค่ะน้ำตกไทรลอดบ่วงข้างหน้าคือสวยเลยนะคะ แล้วก็สดชื่นแบบเย็นอ่ะ เย็นเหมือนที่ไอ้บอกไปตั้งแต่ตอนที่แบบอยู่ต้นทางว่าเฮ้ยพอมาอยู่จุดนี้เราเย็นลงมาข้างล่างแล้วแบบเย็นมากแบงค์นะคะเมื่อกี้ลื่นไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวดูแบงค์นะเดี๋ยวดูแบงค์นะสู้ๆ
ทำยังไงให้ไม่เปียก
มันต้องเปียกอยู่แล้วอ่ะ หรือว่าพ่อจะไม่เดินไป นี่ ไง เออ
ทำไมชื่อไทรลอดบ่วงล่ะพี่ พี่เขาบอกว่าด้านบนจะมีต้นไทรอยู่ แล้วน้ำตกเนี้ยมันจะไหลผ่านต้นไทรลงมายังพื้นด้านล่าง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ น้ำแรงมากๆ น้ำตกเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นต้นกำเนิดของน้ำที่ไหลเข้าไปในที่พักของเรานะฮะ น้ำใสเย็นมากทุกคน ดูดีเวอร์ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆฮะ โอ๊ย <laughs> จะไปได้ไหมเนี่ย <laughs> น้ำเยอะมาก แล้วผมใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วย ต้องก้าวไป นี่ฮึบ โอ๊ย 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 อึบอึบอึบอ้าย ถึงฮะ วู้ ไหลลอดบ่วง ไปขากลับเดี๋ยวเราขับรถให้คนขับนั่งให้เขาดูฝีมือเราซะหน่อย ว่าวิธีขับที่มันถูกต้องมันเป็นยังไงใช่ไหมพี่ เฮ้ยพี่เขาหน้าแห้งๆ
เทปอะ
ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันฮะ
จริงๆนะครับถ้าเกิดใครมีเวลามากๆหน่อยนะครับต้องมาเก็บใบชาที่บริเวณนี้เลยครับในบริเวณนี้นะครับชาวบ้านจะปลูกใบชาที่เรียกว่าใบเมี่ยงสดครับมาจากต้นเอามาคั่วแล้วก็หมักแล้วก็มาชิมกันมีทั้งชาอัดสำหรือว่าชาดอกเมี่ยงครับชุมชนนี้เนี่ยเขาจะใส่ใจเรื่องคุณภาพแบบอินทรีย์เลยนะคือจะไม่มีสารเคมีเลยทุกกระบวนการเนี่ยเลยให้ทั้งกลิ่นแล้วก็รสที่หอมละมุนไม่เหมือนชาที่อื่นครับ
แล้วเรานะครับก็พาทุกคนมาถึงจุดเช็คอินสุดท้ายของทริปนี้นะฮะด้วยความที่เราอยู่ที่ตัวอำเภอเชียงดาวเนาะเขาจะมีถนนคนเดินทุกวันพฤหัสแล้ววันที่พวกเรามาเป็นวันพฤหัสพอดีโอ้คึกคักมากและของกินเยอะมากเลยทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วฮะถนนคนเดินเชียงดาวอยู่ตรงบริเวณที่เรียกว่าวัดอินทารามนะฮะจอดรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินข้ามมาเลยถึงเลยอุ้ยไม่ไอแวะแล้วอะ เธอแวะแล้วเหรอเธอยังไม่ถึงไหนเลย
ฉันแวะร้าน แรกร้านแบบร้านที่3เลยมาต้นทางเลยฉันชอบทานเมี่ยงคำมากแต่อันนี้มีทุกวันอะไรบ้างจ๊ะป้า
พฤหัสที่1กับที่3
มีทุกวันพฤหัสที่1กับพฤหัสที่3ของเดือน
อ๋อไม่ทุกพฤหัสด้วยใช่ไหมครับพฤหัสเว้นพฤหัส
เว้น
อ่า
ไปจนถึงเดือนพฤศจิกา
ครับ
ถ้าพฤศจิกานี่มีทุกพฤหัสพฤศจิกาธันวามกรา
ก็เริ่มเข้าหน้า high season
อ๋อคนแบบว่าเยอะแล้วก็ของกินเยอะมากทุกคนไปดูกันเขาบอกว่าตลาดนี้มีของกินที่เป็นแบบของกินพื้นบ้านที่เชียงดาวที่เชียงใหม่อาหารเหนือให้กินนะฮะ
เดินเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาของกินเยอะมากนะคะ มีทั้งของคาวของหวานของแต่งบ้าน โอ้โหคือแบบ
ทอดมันน่ากินมาก
ทอดมันน่ากิน ทอดมันทอดมันกุ้งทอดมันปลา พวกของทอดต่างๆ คือแบบโห น่าทานมากย้ำอีกรอบนะ มีทุกวันพฤหัสที่1และที่3ของเดือนนะคะ ถนนคนเดินที่แท้ทรูเดินมาแบบหิวๆอะโวคาโดปั่นของในตลาดนี้คือแบบสีสันน่าทานมาก
สั่งอะไรอีกฮะ
แล้วเขาจัดร้านแบบอาหารเต็มไปหมดเลยอะแบบหูน่าทานมาก ทอดมันอีกปลาท่องโกตายตาย
ถนนคนเดินวิวดอยหลวงเชียงดาวนะเนี่ย
ใช่ไหนอะ
เห็นทุกที่
สวย เห็นทุกที่
อยากกินไข่นกทอดร้านนี้มีของทอดเยอะมากมีหอยทอดครกมีไข่ม้วนมีไข่นกทอดหากินยากแล้วเหมือนกันนะแบบของ
จะกินที่หน้าโรงเรียนนิลา
มีไหมแถวบ้านทุกคนมีไหม
หน้าโรงเรียนนิลามีนะพ่อ
หอยครกทอดมีไหมหอยทอดครกสิไม่ใช่หอยทอดครก
พ่อจะกินอะไร
ตะกินนี่ฮะไข่นกกระทาทอด อันนี้ถ้วยหนึ่งครับ พี่เขาทำน่ากินมาก
นี่เดินมาร้านนี้เขาขายอ่องปูอยากทานมากเดี๋ยวต้องชิมหน่อยซื้อให้พ่อแบงค์หน่อย
โอเค
ป้าเขากำลังแพ็คเลย
เขาบอกร้านนี้มาช้านี่คือแป๊บเดียวหมดคนเชียงดาวการันตี
มีคนช่วยไหมจ๊ะ
บอกว่า
น้องเขย
อันนี้อร่อยใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มสามเหลี่ยม
โอเคเอาถั่ว
อ๋อมีถั่วกับกล้วยเนาะอ๋อหน้าตาเป็นไงฮะอันนี้คือจะเป็นแบบทั้งแท่งก็มีอันนี้หั่นออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เป็นแบบนี้สามเหลี่ยม
ป้ายทะเบียนภูมิธรนะครับที่จอด
เริ่ม ออเดอร์ค่ะแกฉันมาแล้วแบบว่าดีจะหมดแล้วเอือบมาไม่ทันแล้ว
อันละ2 บาท
ใช่
2 บาทก็จัดไปเลย20 บาทได้10 อัน
อิ่มแล้วอ่ะคิดดูดิ
ลองชิมก่อนชิมตรงนี้เลยได้ไหมป้า ได้ใช่ไหมครับ
ร้านนี้เขาทำเป็นคำๆแบบ ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง5 บาทข้าวเหนียวปีปูหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบเป็นคำๆพอทานแล้วราคาก็แบบน่ารักมาก
5 บาท
5 บาท
ขนมแบบน่ารักหมดเลยแล้วเป็นขนมแบบหากินยากด้วยนะไม่ใช่ขนมไทยทั่วๆไปนะ
ใช่ใช่จะว่าไปก็ขออนุญาตเดินทานของคุณยายเมื่อกี้
จัดเลยไหม เป็นไงฮะ
อืม
นัวไหมรสชาติมันเป็นยังไง
คือมันเหมือนข้าวเหนียวสามเหลี่ยมที่เรากินอะ
อืม
แต่อันเนี้ยเขาใส่ถั่วใช่ป่ะเรากรึบอะแล้วกรึบกรึบ
อืม ลง หนุบหนุบนะแป้งหนุบหนุบแล้วก็มีความหวานของน้ำตาล
อืม อืม
แล้วไม่ถั่วด้านในก็จะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อุ้ยอร่อยว่ะ อร่อยแปลกใหม่
นะไม่เคยกิน
ถ้า
ของกินเยอะมากจริงทุกคนคาวหวานนะแล้วก็มีแบบผักผลไม้ของสด
เสื้อผ้าขาย
เสื้อผ้าครบทุกอย่างเลย ตลาดก็คือจะไปจบตรงหน้าวัดอินทารามเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งปกติแล้วรถจะวิ่งได้แต่ว่าถ้าเป็นวันนี้ก็คือวันที่ตลาดเปิดเนี่ยถนนทั้งเส้นนี้ก็คือจะปิดเลย
อืม
นะฮะ สรุปกันนะฮะสำหรับทริปโฮมสเตย์ที่เชียงใหม่รอบนี้นะฮะก็เรียกว่าประทับใจตั้งแต่ที่พักพนักงานพี่ๆคุณป้าที่ดูแลนะน่ารักทุกคนเลยแล้วก็อาหารอร่อยทุกมื้อเลยครับใครนะฮะที่กำลังมองหาแบบวันแบบไม่เยอะมากนะบินมาประมาณสัก2วัน1คืนนะฮะแล้วสามารถพักกลางธรรมชาตินะฮะท่ามกลางหุบเขาแล้วก็มีสายน้ำไหลผ่านก็แนะนำนะฮะตามรอยทริปนี้แบบนี้ได้เลยนะครับผม
อืม อืม ใครชอบที่พักแบบนี้ก็อย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะคะ แล้วก็ตลาดนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาทุกวันพฤหัสที่1หรือทุกวันพฤหัสที่3ของเดือนนะ ต้องแวะมาเลย
ใช่ของกินเยอะ
ใช่แล้วก็เดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะคะ
หลังจากช่วงที่คลิปลงไปแล้วนะฮะหลังจากนี้อากาศจะเริ่มเข้าสู่ช่วง high season ของอำเภอเชียงดาวนะฮะแวะมาเที่ยวกันได้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับยังไม่ได้ดูคลิปที่เราพาเที่ยวอำเภอเชียงดาวแบบเต็มๆนะฮะกลับไปดู
อืม อืม
EP แรกด้วยนะ
คลิปนี้นะคะพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยครับไปละบ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย